สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้อง เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นเลยนะครับ เห็นไหมครับ ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาชมสีผึ้งนะฮะ นี่เป็นสีผึ้งของเจ้าคุณหมูเขี้ยวแก้วนะครับ วัดทรงธรรมวรวิหารนะครับ อำเภอพระประแดงนะครับ จังหวัดสมุทรปราการนะครับผม เห็นไหมครับ นี่ก็จะเป็นสีผึ้งของท่านนะครับ ด้านบนก็จะมีเป็น นี่นะครับ เห็นไหมฮะ เป็นหงส์นะฮะ หงส์ไม้แก่นะครับ ก็จะมีต่อโค้ดอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีจานอยู่ด้านหลังนะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาขึ้นมาให้ชมนะครับ เราก็มาชมด้านหน้ากันก่อนนะครับ เห็นไหมฮะ สวยงามเลยนะครับ ก็เป็นไม้มงคลนะฮะ นี่แกะเป็นรูปหงส์นะครับ นี่นะฮะ เห็นไหมครับ เรามาลงกล้องกันเลย นี่ก็จะเป็นยัน ต่อโค้ดมานะครับ เห็นไหมครับ โค้ดยันลงไปนะฮะ นี่ก็จะมีโค้ดสองที่นะครับ อยู่บนหัวหงส์นะฮะ ตรงปากหงส์ข้างล่างนะครับ นี่ก็จะเป็นรายละเอียดหงส์ไม้มงคลนะครับผม สวยงามเลยนะฮะ นี่ครับ ก็เด่นไปทางค้าขายนะครับสำหรับสีผึ้งของเจ้าคุณหมูเขี้ยวแก้วนะครับผม นี่สวยงามนะครับ เป็นไงฮะ สวยงามมากๆเลยนะครับ ด้านหน้าด้านหน้านะครับ เนื้อก็จะเป็นสีขาวนะครับ เนื้อขี้ผึ้งนะครับ เห็นไหมฮะ เนื้อขี้ผึ้งก็จะเป็นสีขาวนะครับ นี่เราผมจะลอง เอ่องัดนี่ขึ้นมาให้ดูนะครับ ด้านล่างก็จะเป็น การจานของเจ้าคุณหมูอยู่นะฮะ ผมจะลองนี่มาให้ดูนะครับ พลิกมาให้ทุกท่านได้รับชมนะฮะ นี่เห็นไหมครับ ก็จะเลอะสีผึ้งนิดนึงนะฮะ ตรงนี้นะครับ ด้านหลังก็จะเป็น รอยจานของเจ้าคุณหมูนะครับ เห็นไหมครับ ชัดๆเลยนะฮะ ลองลงกล้องกันดูนะครับ นี่ก็จะเป็นรอยจานของท่านนะครับ นี่นะครับ เป็นแบบนี้นะฮะ นี่นะครับ สวยงามนะครับ นี่เป็นเนื้อขี้ผึ้งนะครับ สีขาวนะครับ ค้าขายนะครับ เด่นทางด้านค้าขายนะครับ แม่ค้าพ่อค้านี่ ต้องมีนะครับผมสำหรับสีผึ้งเจ้าคุณหมูเขี้ยวแก้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะฮะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้กันนะครับ เห็นไหมครับ ก็มาเผยแผ่นะครับ บารมีเจ้าคุณหมูเขี้ยวแก้วนะครับผม เห็นไหมครับ สวยงามเลยนะครับ นี่นะฮะ ก็เจ้าคุณหมูเขี้ยวแก้วท่านก็เป็นพระ ผู้มีแต่ให้นะครับผม เห็นไหมฮะ ถ้า เอฟ ซี พี่ๆน้องๆ เอฟ ซี ท่านใดว่างนะครับ ก็เชิญไป กราบท่านได้นะครับ ที่วัดทรงธรรมวรวิหารนะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ กราบสวัสดีครับผม